สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรก้าวไกลกับสวกวันนี้นะฮะมาพูดถึงกรณีที่รัฐบาลมีการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยทดแทนการปลูกข้าวนาปรังนะครับถั่วลิสงถือว่าเป็นพืชที่มีศักยภาพและความเหมาะสมแต่มีปัญหาเรื่องของผลผลิตต่อไร่ที่น้อยและก็เรื่องของโรคและแมลงนั่นเองครับดังนั้นจึงมีโครงการในการที่จะปรับปรุงพันธุ์และพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตด้วยติดตามได้ในรายการของเราครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีถั่วลิสงหลายพันธุ์ที่พัฒนาจากหน่วยงานของทางราชการโดยพันธุ์ขนาดเมล็ดปานกลางจะเป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่าพันธุ์ขนาดเมล็ดโตครับ ถั่วลิสงพันธุ์ไทยนาน9และขอนแก่น5จะไม่ต้านทานต่อโรคยอดไหม้ซึ่งมีสาเหตุจากเชื้อไวรัสและมีเพลี้ยไฟเป็นแมลงพาหะหากการระบาดของโรคยอดไหม้รุนแรงอาจจะทำให้ผลผลิตลดลงมากกว่า 50% คณะวิจัยได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงด้านพันธุ์เพื่อเพิ่มผลผลิตและความต้านทานต่อโรคยอดไหม้โดยคัดเลือกถั่วลิสงสายพันธุ์ดีเด่นทดสอบปลูกในไร่นาที่เคยมีประวัติการระบาดของโรคจนได้สายพันธุ์ที่เหมาะสมดำเนินการขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชใหม่และผลิตเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายแก่เกษตรกรนะครับ
คิดพัฒนาพันธุ์ถั่วลิสงขึ้นมาใหม่ นะฮะเพื่อให้มันได้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับอีกทั้งต้านทานต่อโรคยอดไหม้ แล้วก็มีคุณภาพของเมล็ดนะครับ ที่ดี เหมาะสำหรับการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขนมอบกรอบนะครับแล้วก็มีคุณภาพเมล็ดอะไรต่างๆ ทางโภชนาการที่ดีด้วยนะครับนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์เบื้องต้นของการพัฒนาพันธุ์นี้
ทั้งหมดของรายการเราวันนี้นะฮะคือความสำเร็จของงานวิจัยในการปรับปรุงพันธุ์ถั่วลิสงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นและที่สำคัญต้านทานต่อโรคด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดและมีการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคอื่นๆต่อไปครับและนี่คือรายการเกษตรก้าวไกลกับสวกครับสวัสดีครับ